สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุก
น
สวัสดีครับ
คน
สวัสดีค่ะ
Today we are going to downtown Vancouver.
จะไปซื้ออะไรคะ
With Tim Biebs.
Yeah. ยำยำยำ
Justin Bieber.
จัสตินบีเบอร์ วันนี้เราจะไปในเมืองนะคะ จะไปดูชุดสำหรับสโนว์บอร์ดนะคะ ยังไม่ได้ไปเลยจน snow จะหมดแล้วนะคะอาทิตย์นะคะ 10 โมงเช้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีหมอกนะคะ วันนี้หนามากนะคะ เห็นไหมคะทุกคนหมอกหนามาก มองไม่เห็นภูเขาแล้วนะคะ ข้างหน้าก็ไม่เห็นถนนแล้ว
Good.
ขาดไม่ได้นะคะ Timbit โอ้โห ตั้ง 20 ลูกนะคะ ของ Tim Hortons นะคะนี่ไปแล้วเอาไหม ไม่เอา อืม อืม อร่อยแต่แม่โบชอบรสนี้มากกว่า ทางเข้าไปในเมืองแล้วนะคะ ดูรถคันนี้นะคะ เปิดหลังคานะคะ หนาวจะตาย 3 องศานะคะ วันนี้ ให้ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ แปลกๆนะคะทุกคน ตึกแคนาดานะคะทุกคน นาฬิกาใหญ่มาก เป็นไงบ้างเบลล่าคะทำไมหน้าเศร้าจังเลย ยิ้มหวานก่อน
เอาละ
สวัสดีครับสกายเลอร์
I
มันมีหลายร้านนะคะพ่อแม่บอกอาจจะเป็นมือสองก็ได้ก็เลยมาอีกร้านหนึ่งนะคะ ไปหา daddy ต้องใส่มาร์กสองอันดีที่สุดนะคะ ป้องกันไว้นะคะ ตอนนี้โอไมครอนเยอะมากทุกที่นะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน West Cross Sport นะคะ Ski and Snowboard มีนี่นะคะ ไปดูกันเลย Thank you. Careful, okay?
อันนี้สำหรับสกีนะคะ แบบใช้แล้วนะคะ มือสองนะคะ มีมือหนึ่ง มือสอง
They got one kid's boot for snowboarding.
โอ้เยอะเลยค่ะทุกคน ลอง 6.5 ดูนะคะ ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า Actually, my size is 7, but let's try this one. 6.5.
Oh my goodness. Hi.
เขาเอาอีกแบรนด์หนึ่งมาให้นะคะทุกคนเบอร์7นะคะ เฮ้ย ใส่ได้ ใส่ได้พอดีเลย นี่ ได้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  It's like astronaut เหมือนมนุษย์อวกาศนะคะทุกคน
Here's my shoe.
Yeah, super cool ไป แล้ว
How does your
นี่ค่ะ ลองหมวกกันน็อกก่อน ใส่ได้พอดีเลย พี่เขามาเอามาให้อีก
Yeah, because obviously you go out, we can
แบรนด์หนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวจะลองดู
maybe rent you a boot.
ใส่ได้หรือเปล่า
Up,
เนี่ยต้องหมุนหมุน
give it a good
Got
หมุนอย่างนี้นะคะ
Here, you do the muffin huh?
and then walk around for a couple of minutes. Get your footing. Once the boot's completely done up, you don't want any side-to-side wash or excessive heel lift. Tiny bit's okay.
Get
Oh, Skylar, thank you. Look at Skylar helping.
Mm.
All right. Let's go, guys. Let's go for a walk. <laughs>
Yeah, I'm sure I'm not the only person.
I'm ready. Yes, good.
Oh, okay. So I was like, okay, I'm familiar with them. Okay.
ก็ได้ของพี่เบนกับถุงมือกับพ่อแมทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นก่อนว่าที่นู่นมีอะไรน่าสนใจแล้วเราก็จะกลับมาอีกนะคะ Alright, guys.
Yeah, well, you got
Daddy got he golf and Bella have her boot.
And I also have a magazine.
So yeah, let's check it out another shop. Let's go. นี่เรามาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ใกล้ๆ อีกร้านหนึ่งนะคะของเยอะมากเลย มีชั้นบนนะคะทุกคน มาทางนี้ลูกเดี๋ยวตกสกายเอ้ย นี่เยอะเลยทุกคน ลงไปข้างล่างนะคะ นี่นะคะนี่ ไปดูกันนะคะ ย่านนี้เป็นย่านสปอร์ตนะคะ เยอะมากของอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะคะ นี่คืออีกร้านหนึ่งนะคะ
Do they have any?
โอ้โห Rolling โล no this โอ้โห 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 ร้านนี้มีหลายยี่ห้อเลยนะคะทุกคน มีแวน มีโอเบนะคะ เยอะเลยค่ะ
Maybe this summer Daddy will buy a skateboard again.
สีสันสุดยอด โอ้ Daddy say he gonna have skateboard again. นางจะเล่นสเก็ตบอร์ดอีกนะคะ Back to
Hmm.
15 again. นี่นะคะแว่นสำหรับ
Okay, well, yeah, well,
เล่นสโนว์บอร์ดนะคะ
and are the straps
สกีก็ได้นะคะ
interchangeable?
มีเยอะเลยเห็นไหม
But most likely, because I think most goggle straps are.
แม่โบ ชอบอันนี้นะคะ
Okay. Yeah, we'll just grab two of these ones.
All right.
มีเยอะเลยค่ะ มันสำคัญ มากนะคะสำหรับแสงแดดนะคะ
So yeah, here you are.
ที่อยู่
In here.
Oh,
ข้างนอกมันจะทิ่ม ตาเอานะคะแสงแดดนะคะ
Just gonna double check.
ก็เลยต้องมี
Yeah. Sell you some.
อุปกรณ์อย่างนี้สำหรับป้องกันนะคะ ป้องกันหิมะเข้าในตานะคะทุกคนสำคัญมากเลยนะคะ เวลาจ่ายตังค์แล้วนะคะ นี่ของที่เราได้
okay.
โอเคได้แล้วนะคะ ของแม่โบก็ได้กางเกงกับหมวกนะคะ
Yeah.
แล้วก็แจ็คเก็ตด้วยคนเราได้ของครบแล้วนะคะไปกลับบ้านแต่ยังไม่มีกำหนดนะคะ เดี๋ยว
Today?
ไม่ใช่ today ไม่ใช่วันนี้ วันหยุดนะลูก วันที่หนูหยุดอะ school off then we go เข้าใจไหม ก็ซื้อไว้เผื่อนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไปกันเลย เดี๋ยว โอกาสดีๆ เดี๋ยวจะพาไปเล่นสโนว์บอร์ดนะคะทุกคน Thank you, Matt, for Matthew for shopping today. What is area called, babe?
Kitsilano.
ถึงบ้านแล้วนะคะ นี้ก็จะมาดูราคานะคะว่าของที่เราซื้อเนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้รองเท้าสโนว์บอร์ดของแม่โบนะคะ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไนเดเกอร์นะคะ เหมือนสัญลักษณ์อินเดียนนะคะนี่นะคะ นี่ แล้วเราก็ได้หมวกกันน็อกนะคะทุกคน ก็อันนี้ราคา130นะคะ มันมีก็129.95ก็130นั่นแหละค่ะ 3,440นะคะทุกคน130 ดอลลาร์ โอ้แพงนะคะนี่ โอ้โห ดูถุงมือนะคะว่าถุง64จะเท่าไหร่นะคะ 1,694ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ของพ่อแมทนะคะใหญ่ ของแม่โบยังไม่ซื้อนะคะ ถุงมือยังหาถูกใจไม่ได้ เอาไว้ทีหลังนะคะ อันนี้ของเบลล่าก็ประมาณ30 ดอลลาร์นะคะ30 ดอลลาร์ ประมาณ700นะคะ 30 พ่อแมทบอกว่านี้ของเบลล่ามันเป็นมือสองนะคะ สำหรับเด็กไม่ต้องแพงมาก700เกือบ800นะคะ ของเด็ก ไม่ต้องซื้อแพงมากนะคะสำหรับเด็กเพราะว่าเดี๋ยว เด็กก็โตแล้วนะคะ ใส่ได้ครั้งสองครั้งฤดูหนาว ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะสำหรับเด็ก แต่สำหรับคนโตนี่ซื้อไว้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่โตไปไหนแล้วนะคะ ก็ซื้อไว้ ก็จะมีแว่นตานะคะ ยี่ห้อสปายนะคะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน ใช่ไหม Snow Goggle นี่ ของพ่อแมทกับของแม่โบนี่สีเดียวกันนะคะ เพราะเขาไม่มีสีดำ นี่นะ โอ้ ใส่ได้ นี่นะคะ กลิ่นเหม็นด้วย มีอันนี้ด้วยอ่ะ นี่มีซอง แล้วก็มีข้างในเปลี่ยนด้วยนะ มีข้างในเปลี่ยนด้วย มีสี นี่ แบบว่า คลิก คลิกได้นะคะ เอานิ้ว กด แล้วก็ดึง อย่างนี้นะคะ เปลี่ยนได้ง่ายเลยค่ะ แบบคลิกเขาบอก เปลี่ยนได้ ต่อกันเลย อันนี้ก็ของพ่อแมทเหมือนกันค่ะ สีเดียวกันกับแม่โบนะคะ ซื้อสองอันเลย เหมือนกันไม่ต้องเรื่องมากสำหรับรองเท้าอะค่ะ เนี่ย แม่โบเอาก้ามปูมาสำหรับเบรก อะไรสักอย่างนี่แหละสำหรับรองเท้า snow แว่นตาราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู 260 เป็น 6,000 6,880 โอ้ Babe, this goggle is 260
Yeah.
is 6,880 บาท My God แพงมากมาก ว้าโอเคค่ะ เราช็อปกัน แบบไม่อั้น Everything how much? Oh my god อันนี้ของ Daddy Matthew นะคะ อันนี้เป็น เสื้อกั๊ก ว้าว เฮ้ย อ๋อ this is mine. Oh my อันนี้ของแม่โบนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ How much this is? ดู
Yeah, I'll go to take Bella to the gymnastics.
โอเค see you.
Okay, I'll send Skylar inside.
พ่อแม่จะไปส่งเบลล่าไป เล่นยิมนาสติก เรียนยิมนาสติกเขาแล้วนะคะ อันนี้แจ็คเก็ตสำหรับเสื้อ 7,000 บาท โอนิว แล้วก็กางเกงนะคะ ตาย วันนี้ช็อปแหลก สำหรับกางเกงนะคะไซส์ S 150 150 3,400ตกเป็นหมื่นไปเลยค่ะวันนี้ โอเคค่ะ แม่โบจะไม่คิดมาก อ๋อ นางเจ็บมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้พ่อแมทเพิ่งบอกความแตกต่างระหว่าง สองเลนนี้นะคะ เลนนี้สำหรับวันที่มีหมอกนะคะ วันไหนมีหมอกเยอะก็ใช้อันนี้นะคะ วันไหนมีแดดจ้า เยอะสองแดดสองตาก็ใช้เลนนี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะ แค่เปลี่ยนเลนได้นะคะ อันนี้ โอเคค่ะ แม่โบก็มาบอกแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดแชร์ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน จุ๊บๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ